สวัสดีครับก็จะพามาแกะกล่องนะครับ หนัง ระดับ รางวัลคลาสสิกอีกเรื่องหนึ่งนะครับ นี่คือ Goodfellas นะครับ คนดีเหยียบฟ้า นะครับกำกับโดยมาร์ติน สกอร์เซซีนะครับผู้กำกับชื่อดังทีเดียวนะครับ อันนี้เป็น โฟร์ เค บวก Blu-ray กล่อง Steelbook นะครับ อ่าเป็นแผ่นนำเข้า ครับ หน้าปกจะเป็นรูปคนสามคนนะครับ ยืนอยู่ท้ายกระบะรถนะครับ มีคนถือมีดด้วยนะครับ ด้านข้างนะครับเขียนว่า Goodfellas นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ก็จะบอกตรงนี้เป็น คำโปรยหรือเรื่องราวย่อๆนะครับ ของตัว Goodfellas เองนะครับ มีสอง disc นะครับ Special Feature บอกว่ามีสอง Commentary นะครับ แล้วก็บอกว่าจะชมภาพยนตร์ โฟร์ เค ได้ไงโดยใช้จอ โฟร์ เค ที่รองรับ เอช ดี อาร์ เครื่องเล่น โฟร์ เค แล้วก็สาย เอช ดี เอ็ม ไอ Category สอง นะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นความยาวของหนังอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า นาทีนะครับก็จะเป็นโลโก้ต่างๆนะครับ มาดูที่สเปคของแผ่นครับ เริ่มต้นที่แผ่น โฟร์ เค ก่อนนะครับ ภาพที่ให้มาเป็น สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ พี ระบบเสียงเป็นอังกฤษ ดี ที เอส เอช ดี Master Audio แล้วก็มีเสียงไทยเป็น Dolby Digital สองจุดศูนย์ แล้วก็ซับไตเติลมีเยอะแยะครับ ก็ไม่มีซับไทยเช่นกันนะครับ ส่วนสเปคของแผ่น Blu-ray นะครับ ภาพเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ ระบบเสียงนะครับ เป็น ดี ที เอส เอช ดี Master Audio นะครับ เหมือนกันนะครับ แต่ให้เสียงไทยเป็น สองจุดศูนย์ มาเป็น Dolby Digital นะครับ ส่วนซับไตเติลนะครับที่มามีซับไตเติลไทยด้วยนะครับ ใน Blu-ray ก็จะมีทั้งเสียงไทยและซับไทยนะครับ ตัว sleeve นะครับ เป็นแบบ C card นะครับ คือมีพับหัวพับท้ายนะครับ อ่า นี่คือปกด้านหน้าของกล่อง Steelbook นะครับ ด้านหลังครับ ตรงด้านล่างจะเป็นทีมเครดิตของทีมผู้สร้างและนักแสดงนะครับ มีรูปมันหลุมฝังอะไรสักอย่าง ด้านในนะครับ มีรูปนักแสดงโรเบิร์ตเดนิโรครับ กับเรย์ ลิโอต้านะครับ แผ่นแรกนะครับ เป็น โฟร์ เค Ultra เอช ดี นะครับ เอช ดี อาร์ นะครับ นี่คือ Goodfellas นะครับนี่เป็นรูปของเรย์ ลิโอต้านะครับ ดูด้านหน้าแผ่นนะครับ มีอยู่สามวงนะครับ เป็นแผ่นที่บรรจุได้ หนึ่งร้อย จี บี นะครับ อีกแผ่นหนึ่งนะครับ เป็น Blu-ray นะครับ เป็นรูปของโรเบิร์ตเดนิโรนะครับ อยู่ด้านหน้าแผ่นมีอยู่สองวงนะครับ เป็นแผ่น Blu-ray ที่บรรจุได้ ห้าสิบจิกนะครับ อ่า นี่ปกด้านในนะครับ นักแสดงสี่คนเรียงอยู่นะครับ ปกหน้าปกหลังเต็มๆนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมด้านในของแผ่นนะครับ สวัสดีครับ ก็จะพาท่านมาชมด้านในของแผ่นนะครับ เริ่มต้นที่แผ่น โฟร์ เค ก่อนนะครับสำหรับ Goodfellas นะครับ โหลดเข้ามาเมนูจะเจอหน้าแบบนี้นะครับ ทีนี้ตรงนี้ก็เป็นปุ่ม Play แต่ผมดูค้างไว้ก็จะเป็น Resume นะครับ มี Scene Selection มี Audio มี Subtitle แล้วก็ Commentary นะครับ เข้ามาดูที่ Audio ก่อนนะครับ ในระบบเสียงนะครับ จะพบว่ามีเสียงไทยให้นะครับ อ่าผมเปิดดูแล้วครับเป็นเสียงไทยที่เป็น Dolby Digital สองจุดศูนย์ นะครับ ก็เป็นสอง Channel Stereo นะครับ คุณสามารถปรับเป็นถ้ามี receiver ที่ทำเป็น Dolby Pro Logic ได้ก็จะได้เสียง surround ที่ค่อนข้างครอบคลุมดีขึ้นนะครับอ่า ส่วนเสียงหลักเป็นเสียงอังกฤษเป็น ดี ที เอส เอช ดี Master Audio นะครับ ในซับไตเติลนะครับ มีภาษาอังกฤษนะครับ for the deaf and hard of hearing ก็คือผู้มีความบกพร่องทางการได้ยินนะครับ ไม่มีซับไตเติลไทยนะครับสำหรับแผ่น โฟร์ เค นะครับ แต่มีเสียงไทยให้ ใน Commentary นะครับ เมนูอีกตัวหนึ่งนะครับ จะเป็น track เสียงบรรยายพิเศษครับอย่าง track แรกก็เป็นเสียงของ ทีมนักแสดงทั้งหมดตั้งแต่ผู้กำกับยันนักแสดงทั้งหมดครับ อีก track ถัดมาก็จะเป็นเสียงของเฮนรี่ฮิลนะครับ คนที่เป็นตัวจริงที่มาเล่าเรื่องราวของของชีวิตของตัวเองในสมัยเป็นมาเฟียนะครับอ่าเฮนรี่ฮิลเนี่ยนะครับ ส่วนใน Scene Selection นะครับ มีอยู่ สี่สิบเจ็ด chapter นะครับ ครับสำหรับเรื่องย่อๆของ Goodfellas นะครับ ชื่อไทยว่าคนดีเหยียบฟ้านะครับ ก็เป็น เรื่องราวของ การบอกเล่าของเฮนรี่ฮิลนะครับ ก็คือตัวแสดงก็เป็นเรย์ ลิโอต้าเนี่ยครับ ก็เล่าเรื่องราวชีวิตของตัวเขาเอง ว่าเขาเข้ามาสู่วงการมาเฟียได้ไงตั้งแต่วัยเด็กที่เขามองเห็นว่ามาเฟียนี่ทำอะไรได้เกือบทุกอย่างตำรวจไม่กล้าแตะต้อง เขาก็ดิ้นรนขวนขวายจะไปรับใช้มาเฟียจนกระทั่งมีโอกาสได้พบเจอกับ จิมมี่นะครับจิมมี่ก็คือโรเบิร์ตเดนิโรนะครับ ซึ่งเป็นค่อนข้างจะเป็นพี่ใหญ่ในในในกลุ่มนะครับ แล้วก็เจอกับ ของ Joe Pesci ก็คือทอมมี่นะครับ ทั้งสามคนก็ร่วมกันทำอาชญากรรมต่างๆเนี่ยปล้นชิงทั้งหลายแหล่นะครับ ประมาณนั้นจนกระทั่ง ในการสังหารคนจะทวงหนี้ครั้งหนึ่งเขาก็ไปติดคุกกันนะครับ แล้วก็หลังจากออกจากคุก ตัวของเฮนรี่เองไปค้ายาเสพติดนะครับ แล้วก็โดนตำรวจหมายหัวนะครับ ส่วน ทั้งจิมมี่แล้วก็ทอมมี่แล้วก็มีกลุ่มหลายคนทั้งหมดนะครับ ได้ร่วมมือกันปล้นเงินของทางการไปประมาณหกล้านดอลลาร์ ซึ่งมันเป็นข่าวใหญ่มาก ทีนี้ทางการก็ได้ตามล่า จิมมี่เองก็กลัวว่า ความลับจะรั่วไหลจากการเปิดเผยของในทีมงานที่ใครมีพฤติกรรมเขาก็สั่งเก็บเรียบเลยครับ ประมาณอย่างนี้นะครับ บทสรุปลงท้ายของทั้ง ทอมมี่จิมมี่แล้วก็เฮนรี่ซึ่งเป็นคนเล่าเรื่องเองจะลงเอยยังไงนะครับ ท่านไปชมต่อเองนะครับ หนังเรื่องนี้สร้างจากเรื่องจริงนะครับอ่ะสำหรับคุณภาพของภาพแผ่น โฟร์ เค ต้องบอกว่า อ่าถือว่าทำมาค่อนข้างจะใช้ได้ แต่ยังมีเกณฑ์หยาบค่อนข้างเยอะอยู่นะครับอ่าเป็นหนังเก่าอีกตัวหนึ่งนะครับอ่าส่วนระบบเสียง ดี ดี เอส เอช ดี Master Audio ด้วยความที่ตัวหนังเป็นการเล่าเรื่องค่อนข้างจะยาวนะครับ ก็ถือว่ามีระบบเสียงให้ล้อกับตัวหนังเอง ไม่ได้ดีเด่นเท่าไหร่นะครับ เสียงเป็น ดี ดี เอส เอช ดี Master Audio ก็ทำมาถือว่าพอใช้นะครับ ไม่ถึงกับดีมากนะครับ แต่ว่าในส่วนของแผ่น โฟร์ เค เองก็ถือว่าทำมาได้ พอใช้ได้มีเสียงไทยให้ด้วยนะครับ ท่านก็สามารถดูเป็นเสียงไทยได้นะครับ เดี๋ยวผมพาท่านไปชมแผ่น Blu-ray บ้างนะครับ ครับ นี่ก็เป็นแผ่นเมนูของแผ่น Blu-ray ครับ หลังจากโหลดหน้าเมนูมาแล้วจะเจอคล้ายๆกันกับตัวของแผ่น โฟร์ เค เลยมี Play มี Scene Selection มี Audio มี Subtitle แล้วก็ Commentary นะครับเหมือนกันแต่ที่ต่างกันนะครับก็คือตัวของ Subtitle นะครับ ซึ่งแผ่น โฟร์ เค ไม่ได้มี Subtitle ไทย ในขณะที่แผ่น Blu-ray ให้ Subtitle ไทยมาด้วยนะครับนะ เป็น Subtitle ไทยครับ ส่วนเสียงก็ให้เสียงไทยเป็น Dolby Digital สองจุดศูนย์ มาเช่นกันนะครับ ในแท็ก Commentary ก็มีเหมือนกันกับตัวแผ่น โฟร์ เค เลยนะครับ สำหรับคุณภาพของแผ่น Blu-ray ก็โอ้เกณฑ์หยาบค่อนข้างเยอะมากเลยทีเดียวนะครับ ถือว่ายังยังค่อนข้างหยาบเยอะอยู่นะครับ ส่วนเสียง ดี ดี เอส เอช ดี Master Audio ก็ทำมาพอใช้ได้ใกล้เคียงกับตัวของแผ่น โฟร์ เค แต่ผมลองเปรียบเทียบกันดูฟังดูแล้วนะครับ เสียงของในแผ่น โฟร์ เค เสียง ดี ดี เอส เอช ดี นะครับจะมีความจัดจ้านกว่าเล็กน้อยนะครับอ่า ก็เป็นหนังอีกเรื่องหนึ่งที่เอามาเล่าสู่กันฟังสำหรับ Goodfellas คนดีเหยียบฟ้านะครับ หนังของมาร์ติน สกอร์เซซีนะครับ เป็นหนังรางวัลอีกเรื่องหนึ่งที่เนื้อหาค่อนข้างจะดีนะครับ ผมถือว่าเป็นหนังที่เกี่ยวกับแก๊งสเตอร์ที่ อยู่ในเกรดเดียวกันกับ The Godfather ที่ฟรานซิส ฟอร์ด คอปโปลาทำเอาไว้นะครับท่านก็ลองไปหาไปดูนะครับ ถือว่าตัว โฟร์ เค ก็มีเสียงไทยให้ด้วยนะครับอ่าขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการรีวิวครับ ถ้าท่านชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ